สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะรถจะพาทุกคนมาดูวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านแอป K plus ที่ตู้ ATM นะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะไปที่ตู้ ATM อ่าสาขาไหนก็ได้นะคะที่ใกล้บ้านนะคะ เสร็จแล้วก็เสียบ บัตร ATM หรือบัตรเดบิตนะคะวีซ่าเข้าไปแล้วก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมานะคะ ให้เลือกกดที่คำว่าพร้อมเพย์สมัครบริการด้านซ้ายมือล่างสุดนะคะ หน้าถัดมาให้เลือกคำว่าสมัคร K plus ด้านขวาบนสุดนะคะ กดปุ่มเลย ต่อมาก็เลือกกดคำว่า K plus อีกรอบนะคะ หน้านี้ก็ให้เราเลือกที่คำว่าปลดล็อกตั้งรหัสใหม่ด้านขวามือล่างสุดนะคะ เขาก็จะโชว์หน้านี้ให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือนะคะ เสร็จแล้วก็กดที่คำว่าหมายเลขถูกต้องนะคะ จากนั้นนะคะเขาก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านส่วนตัว หก หลักเพื่อเข้าใช้บริการ K plus บนมือถือของเรานะคะ ก็ใส่รหัสไปเสร็จแล้วก็ กดปุ่มนี้นะคะ ปุ่มที่เมื่อใส่รหัสเสร็จแล้วก็กดปุ่มนี้เนาะ จากนั้นเขาก็จะให้เรานะคะใส่รหัสอีกรอบนะคะ เป็นการ confirm เนาะ ว่ารหัสนี้ถูกต้องนะคะ เมื่อตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วนะคะ ที่ตู้ ATM เราก็เปิดใช้งานแอป K plus บนมือถือของเรา แล้วก็ลองล็อกอินเข้าใช้งานนะคะ ด้วยรหัสผ่านใหม่ที่เราตั้งที่ตู้ ATM นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ